สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะฮะงวดนี้เป็นงวดประจำวันศุกร์ ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ผลการคำนวณก็ออกมาแล้วตามภาพนะฮะเด่นนะฮะแปด เก้า สอง สี่ ห้า ชุดสามตัวตัวเน้นตัวเจาะฮะหนึ่ง แปด สี่ สอง แปด สี่ สอง แปด ห้า ชุดรองนะหนึ่ง เก้า สี่ สอง เก้า ห้า สอง เก้า สี่ ชุดสองตัวนะแปด สอง แปด สี่ และแปด ห้า ชุดรองนะเก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า นะครับ ต่อไปก็เป็นสองตัวหน้า งวดประจำวันศุกร์ ที่ สิบหก กันยายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด่นผลปรากฏออกมาแล้วตามภาพนะเด่นสอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ จับชุดนะสอง สี่ สอง ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง หก สาม หก เก้า หนึ่ง สี่ ตัวเน้นตัวเจาะนะสอง สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง และหก สาม ครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โดยเฉพาะกดติดตามนะจะจะได้ไม่พลาดโอกาสที่ผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม